หลวง
ทำไมพูดคำว่าพระไม่ได้
หลวงพ่อเจ้าขาเดี๋ยว
พระหลวงพ่อ
คุณพระช่วย
คุณพระช่วยนะคะมีคุณพระช่วยให้หนึ่งอันซึ่งไปทำสาธารณประโยชน์
เรานึก เรื่องอื่นไม่ได้เลยหนูอะตอนเนี้ยหนูตลกมากนึกแต่เรื่องที่
สาธารณประโยชน์กับมดดำมาที่วัดอะไรนะปราจีนบุร
ครูบาอย่างเดียว อันเนี้ยคุณพระช่วยีของแท้
ตลกจริง
ตลกมาก
พบกับรายการใครอยากเล่าเรื่องคุณพระฟังเรื่อง
ใครอยากฟังเรื่องคุณพระช่วยหนูปะ
ทำไมหรอ
คือ หนูอ่ะมันมีข่าวมาก่อนหน้านี้ใช่ไหมว่าหนูว่าทำบุญน้อยเขาก็ไปว่าหนูทำบุญน้อยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีพระที่หนูเคยไปช่วยแบบหาเรี่ยไรเงินแล้วก็ไปซื้อที่ไปที่แบบที่ให้วัดให้เขาแบบเป็นสร้างสถานปฏิบัติธรรมไปเลี้ยงสัตว์อะไรเงี้ย
ไอชีวิตโคกระบืออะไรอย่างงี้
พระก็มาเลย บอกว่า
โยมแก้มบุ๋มอะไรอย่างเงี้ยเขาเคยช่วย
เออเขาเคยช่วยเขาแบบแล้วแบบเขาก็เออคุณพระช่วยอะก็คือพระมาคอมเมนต์ให้อะเพื่อ
พระมาช่วย
พระมา
บอกว่า
พระมาช่วย
ไม่จริงนะเขาช่วยเหลือเขาช่วยมาหลายที่อะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยแบบโอ้เนี่ยแหละคุณพระช่วย
แล้ว เนี่ยนี่คือที่มาเขาว่าคุณพระช่วยของจริง
จริงๆเออมันก็ประมาณนั้นหนูก็แบบเออตลก เพราะแบบ
จะเหนื่อยแค่ช่วงปีแรกค่ะพอเขาหัดพูดจะมีความสุขจริงตอนนี้นะเจได้นะอ่ะอ๋อมามาเงงเจเจ
พระมาโปรด
ไปมามา เอ๊ะอ่ะอ่ะนี้
เยตัวมาเยตัวมา เยตัวเอาชาลีใช้ไปกินแล้วเป็นยังไง
ครูบา ครูบาเหรอ
ใช่ครูบ
ใช่
ครูบาครับ
า
แต่ว่าเหมือนแบบเขาจะเป็นสายแบบออกเนี่ยช่วงน้ำท่วมก็ออกไปช่วยคนไปอะไรอย่างเงี้ย
ที่ไหนคะเชียงใหม่หรือเชียงราย
เขาอยู่จริงๆเขาอยู่
พิษณุโลกปะ
พิษณุโลก
พิษณุโลกเขาก็จะขึ้นแบบ
อ๋อ
นั่งรถกันไปอะไรของเขา
ที่มาเขาว่าคุณพระช่วย
คิวก็เคยไป
ดูเม้นพระด้วย
เคยไปหาครูบา
อ๋อพระมาเม้นเลยเหรอ
ครูพระมาเมน
พาไปเม้นเลยว่าแบบ
ขอเห็นข่าวดราม่า
เออว่าหนูแบบนู่น
ไฮโซ
พระอ่านเดี๋ยวอ่านให้ฟังบอกว่าครูบาบุญล้อมหน่อแก้วปริยานบอกว่าภาระผิดชอบโยมแก้มบุ๋มเยอะแล้วเขาเป็นคนที่ชอบดิ้นรนด้วยตัวเองมีครั้งหนึ่งซื้อที่ดินถวายอาตมามาในราคา
นี่นั่นอะไร
1.6 ล้านบาทแทนที่จะบอกบุญกับคนอื่นแต่โยมเขาขายเสื้อผ้าทุกคนอาจจำได้ว่าขายหนักมากช่วงนั้นเพื่อเอามาซื้อที่ดินสร้างวัดเป็นที่พักพิงของสัตว์เจ็บป่วยเป็นคอกอภัยทานที่วัดหน่อแก้วโพธิญาณจังหวัดพิษณุโลกอาตมาเคยไปเยี่ยมที่บ้าน
โอ้ใช่
2-3 ครั้งมีหมาจรจัดเจ็บป่วยนับไม่ถ้วนและที่ดูแลอยู่ตามโรงพยาบาลต่างๆอีกประมาณ300ตัว
ทำไมถึงนะคะ
ซึ่งเขาเป็นคนเลี้ยงดูคนเดียว
โอ้ exactly คนพระช่วย
คุณพระช่วย คุณพระ
คุณ
แล้วพระ
ช่วย
พระช่วย
เมน เข้าใจไหมไม่ใช่คนธรรมดาพระเมนนะหนูแบบ
เป็นแล้วเป็น top comment แบบคนกดไลค์ 4-5-6 พัน
เอ็นดูมาก
คุณพระช่วย
คุณพระช่วย
รักตอบอค่ะตอบอน่ารักมาก
แล้วฉันขำมากคิวนี่แหละที่มาของเขาว่าคุณพระช่วย
จริงๆที่มาเขาว่าคุณพระช่วย
พระมาโปรด
ตบมือค่ะ
ตลกอ่ะพี่พีจริงๆแล้วหนู
มันตลกที่พระมาเมนอ่ะ
รักน้องแก้มค่ะ
เคยแม้กระทั่งว่า รอบนั้นที่น้ำท่วมที่ไหนนะคิว
น้ำท่วมที่อุบล
อุบลหนูคิวเอออุบลหรืออุดร
อุดรหรืออุบลนะ
น้ำท่วมใช่ป่ะหาเงินไปช่วยแบบซื้อเรื่องเรือเรื่องของเสร็จแล้วอะไรรู้ป่ะ นั่งเรือไปกับพระหนูไปช่วยน้ำท่วม
แล้วนั่งเรือ แล้วพอระหว่างทางแทนที่จะให้กำลังใจจะเป็นพระนะพระครูบาจะให้กำลังใจรู้ระหว่างทางเรารู้ไหมเวลาน้ำท่วมแบบคนที่มาช่วยอ่ะเขาจะแบบตายกันเยอะเพราะว่า
ไว้
มันเวลาน้ำมันจมอ่ะขอนไม้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ขอนไม้มันจะมาแล้วเรือเขาไม่รู้ว่าตรงไหนมีขอนไม้เขาก็จะล่มกันไปเนี่ยล่าสุดวันก่อนก็เหมือนมีกู้ภัยเจอตรงเนี้ยกู้ภัยหนูนั่งเก่งอย่างเงี้ย
เจอตรงเนี้ย
แล้วสองคนว่ายน้ำไม่เป็นหนูบอกว่า หันรถหันเรือกลับไปได้ไหมหนูไม่ไปแล้วคือเพิ่งมาครึ่งทางอ่ะบอกไม่ได้ลงเรือลำเดียวกันแล้วพระบอก
อืม โอ้แรง
คือถ้าเล่าก่อนไม่ขึ้นแน่นอนเพราะว่ามันน่ากลัวแล้วไปสองคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นน่ะ
สรุปก็คือพระรอด
จริงๆพระรอด
พระรอดเราไม่รอดเราพระรอด
บอกว่าเนี่ยตรงเนี้ยมาวันก่อนเนี่ยเรือกู้ภัยเพิ่งล่มเลยเพราะเจอขอนไม้แล้วเรือชนหนูแบบพี่บุ๋มน่ากลัวมาก ขอครั้งเดียวนะไม่มาอีกแล้วไม่ช่วยแล้ว
รอบนี้ที่คนถามว่าทำไมไม่ไปช่วยไปช่วยภาระเขาอย่าไป
ไม่ไหวแล้วจริงๆภาระเขา
เป็นภาระเคยไปแล้วเป็นภาระ
ไม่ไปเคยไปแล้วรู้เรื่องละ
ตลกจริง
อืม
ตลกจริงบอกว่าแล้วทำไมครูบาไม่เล่าให้หนูฟังก่อนขึ้นเรือมาเล่าตอนขึ้นเรือแล้วบอกถ้าเล่าก็กลัวไม่มา
ถ้าเราโยมก็ไม่ขึ้นสินั่นไง
เล่ากลัวโยมไม่ขึ้นเขาบอก
ๆโคตรตลกเลยพี่พีไม่ได้ไป
พี่พีไม่ได้แต่ตอนนั้นพี่บุ๋มคบพี่พีทแล้วนะ
ใช่พี่พีทำงาน จำได้ไหมเนี่ย
จำได้
โดนละเมิดแล้ว
พระมาช่วยไหมแล้วไม่ช่วยเราดิพนันอะไรอะแม่
น่าจะแบบไอ้นี่ป่ะ
อะไรอะ
โดนหักคะแนนป่ะเรื่องแบบแหลกเจออะไร
ย้อนหลังอะเหรอ
ดูขวัญโดนหักคะแนนป่ะ
อะไรอ่ะ
คิวตลกมากจริงๆฉันจำได้เลยแมวอยู่ตามหลังคาพยายามเรียกแมว่ของให้
ใช
ตลกเกินหักยัง
ทุกคนใครอยากกดได้ยังกดได้
ไม่หักไม่หัก
กดได้เลยอย่าฟังเพลินแม่
นะครับ อีก